สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นและก็เกี่ยวข้องกับวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวการปล่อยรูปคัมแบ็กของ Girls' Generation นะครับที่ในก่อนหน้านี้แฟนๆดีใจกันมากๆเลย หลังจากที่ SM ได้มีการปล่อยรูปรูปภาพหนึ่งนะครับที่เป็นรูปสีชมพูจัดมากๆ และก็ดูเหมือนว่าจะมีลูกบอลตรงกลางที่สะท้อนภาพแมงมุมแปดขาเนี่ยอยู่ตรงกลางภาพนั้น พร้อมกับได้มีการแท็กแล้วก็ mention ไปถึง Account ของ Girls' Generation นะครับ ซึ่งทาง Account Instagram ของ SMTOWN ของ Girls' Generation แล้วก็ Twitter ของ SM แล้วก็ Girls' Generation นั้นก็ได้มีการลงรูปนี้ไว้เช่นกัน เหล่าโซวอนนะครับไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของประเทศเกาหลี ประเทศไทยรวมไปถึงอินเตอร์ทั่วโลกเนี่ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นกันมากๆนะครับพร้อมกับรอคอยการประกาศอย่างเป็นทางการว่า SM นั้นกำลังจะคัมแบ็ก Girls' Generation แบบเต็มวงจริง ๆ หรือเปล่าแฟนๆเนี่ยคาดหวังแล้วก็ตั้งความหวังไว้กันมากๆเลย เพราะว่าก็รอกันมาอย่างเนิ่นนานนะครับว่าแม่ๆนั้นจะคัมแบ็กแบบเต็มวงเมื่อไหร่ หลายๆคนเนี่ยก็เขาเดารอเวลาสี่ทุ่มเลยนะครับใน Twitter เนี่ยจนติดเทรนด์ Twitter ขึ้นมา แต่ว่าในสุดท้ายแล้วนะครับ SM ก็ได้มีการประกาศออกมา ว่าการปล่อยรูปครั้งนี้เจ้าของการคัมแบ็กไม่ใช่ Girls' Generation แบบเต็มวง แปด คน หรือว่า ห้า คนของ oh!GG แต่ว่าเจ้าของรูปภาพคอนเซปต์นี้ก็เป็นของ Hyoyeon หนึ่งในสมาชิกจาก Girls' Generation นั่นเอง ซึ่งในการปล่อยภาพครั้งนี้การคัมแบ็กครั้งนี้ของ Hyoyeon นะครับก็จะเป็นการปล่อยมินิอัลบั้มแรกเลยตั้งแต่ได้มีการเดบิวต์โซโล่มา ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าดีใจแล้วก็ยินดีกับ Hyoyeon มากๆเลยนะครับ แต่ว่าก็มีเรื่องราวดราม่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยตามมา เพราะว่าก็มีโซวอนบางส่วนนะครับที่รู้สึกว่า SM นั้นทำอะไรอยู่กันแน่ทำไมถึงจะต้องเล่นกับความรู้สึกของโซวอนกันขนาดนี้จะเป็นการคัมแบ็กของมา Hyoyeon หรือว่าจะเปิดตัวคัมแบ็กของ Hyoyeon นั้นเนี่ยก็น่าจะแท็กหรือว่า mention ไปหา Hyoyeon เพื่อให้แฟนๆรู้ว่านี่คือการคัมแบ็กของ Hyoyeon จะได้ติดตามแล้วก็คอย support กันได้อย่างเต็มที่ แต่ว่ามีการ mention หรือว่าแท็กไปหา Girls' Generation ที่เป็น Account ของวงแบบนี้โซวอนหลายๆคนก็เลยตั้งความหวังไว้แล้วว่าจะเป็นการประกาศคัมแบ็กของ Girls' Generation ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีข่าวลือออกมามากมายนะครับเกี่ยวกับการคัมแบ็กแบบเต็มวง มันก็ยิ่งทำให้โซวอนเนี่ยตั้งความหวังสูงขึ้นไปอีก และสุดท้าย SM ก็แกงหม้อใหญ่มากๆเลยนะครับ แกงแบบว่าโซวอนบางส่วนเนี่ยแทบไม่ได้หุงข้าวรอไว้เลย โซวอนเนี่ยก็เลยออกมาบ่นออกมางอน SM กันเนี่ยค่อนข้างหลายคนเลยทีเดียว แล้วก็บอกว่า SM นั้นทำแบบนี้ไม่ค่อยน่ารักเลยทำไมจะต้องเล่นกระแสกันขนาดนี้ ถ้าบอกว่าเป็นการคัมแบ็กของมา Hyoyeon นั้น ทุกคนก็พร้อมที่จะ support เพราะว่าโซวอนทั้งด้อมนั้นเนี่ยก็ keep วงกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีโซวอนบางส่วนที่แสดงความน้อยใจต่อ SM ออกมาแล้วก็ออกมาบ่นออกมาต่อว่า SM กันอยู่ไม่น้อยเลย แต่ก็ยังมีแฟนๆบางส่วนนะครับที่รู้สึกว่าไม่อยากให้โซวอนเนี่ยพูดแบบนี้กับมา Hyoyeon เลย อยากให้ดีใจกับมา Hyoyeon แล้วค่อยไปด่า SM ทีหลังหลังจากที่ Hyoyeon คัมแบ็กก็ได้ เพราะว่าทำแบบนี้อาจจะทำให้ Hyoyeon นั้นเนี่ยรู้สึกเสียใจก็ได้นะครับเพราะว่าการคัมแบ็กครั้งนี้ของเธอก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน เพราะมันเป็นอัลบั้มแรกเป็นมินิอัลบั้มแรกของ Hyoyeon ตั้งแต่เดบิวต์โซโล่มาเลยแต่โซวอนนั้นก็พูดคุยกันก็เคลียร์กันในด้อมนะครับว่าการที่ออกมาทวิตหรือว่าออกมาโพสต์ข้อความถึง SM นั้นไม่ได้มีการ รู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกไม่ดีต่อการคัมแบ็กของโยยอนเลย พร้อมจะ support กันอย่างเต็มที่ แต่แค่อยากจะบอกถึง SM อยากจะให้ SM รู้ว่าการทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการเล่นกับความรู้สึกของโซวอนที่รอการคัมแบ็กของ SOSHI หรือว่า Girls' Generation เนี่ยมันนานมากๆแล้วนะครับ ถ้าอยากจะคัมแบ็กหรือว่าปล่อยผลงานเพลงของสมาชิกคนไหนก็ควรที่จะ mention ถึงคนนั้นไปเลย โซวอนจะได้เตรียมตัว support กันได้อย่างเต็มที่ แล้วก็จะได้เตรียมใจนะครับว่าการคัมแบ็กแบบเต็มวงนั้นยังไม่มาในตอนนี้ จะได้ไม่ตั้งความหวังไว้แล้วก็จะได้ไม่รู้สึกเสียใจ แล้วก็จะได้ตั้งใจรอกันต่อไป เพื่อสักวันหนึ่งเนี่ยจะได้กลับมาพบกับแม่แม่ SOSHI แบบเต็มวงนะครับ ซึ่งสำหรับเราเองที่เป็นโซวอนมานานนะครับก็รู้สึกอึ้งเหมือนกันที่การเล่นแบบนี้ของ SM นั้นมันค่อนข้างกระทบต่อจิตใจนะครับแต่สำหรับเรานั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าการโดนแกล้งแบบนี้กับ SM นั้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะชินไปแล้ว แต่ว่าแฟนๆบางคนเนี่ยก็ตั้งความหวังไว้สูงกันจริงๆนะครับยังไงเนี่ยเราก็เข้าใจทั้งโซวอนแล้วก็เข้าใจทั้งแฟนคลับของโยยอนเลย ยังไงก็ตามนะครับโยยอนนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Girls' Generation ก็อยากให้โซวอนทุกคนช่วยกัน support มากันด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นอัลบั้มแรกที่สำคัญกับโยยอนมากๆยังไงก็มารอติดตามกันนะครับว่าอัลบั้มครั้งนี้ของโยยอนนั้นจะปังขนาดไหนเพลง title นั้นจะเพราะติดหูเหมือนเดิมอีกไหมนะครับเพราะว่าเพลงหลายๆเพลงของโยยอนนั้นเนี่ยเจ๋งแล้วก็ติดหูดีมากๆเลย ยังไงก็มารอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับโยยอนหนึ่งในสมาชิกจาก Girls' Generation กันนะครับแต่ว่าใครนั้นที่อยากต่อว่า SM อยากจะงอน SM เนี่ยสามารถจัดการได้เต็มที่เลยนะครับอันนี้เนี่ยเราจะไม่ยุ่ง ทุกคนสามารถไปจัดการกับ SM ได้เลย แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับโยยอนกันตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวการคัมแบ็กของโยยอนแล้วก็ Girls' Generation พร้อมกับพูดถึง SM ให้ทุกคนฟังนะครับหลังจากที่ใน Twitter เนี่ยโซวอนบางส่วนเนี่ยก็ออกมาพูดถึง SM ในการคัมแบ็กครั้งนี้ไม่น้อยเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง OMK KPOP ของเราไว้ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ